เจ้าพระพุทธองค์เสด็จมาอนุโมทนาวิมุติธรรมมีพระสาวกติดตามเป็นพระอาหารหันตั้งนั้นงามตาสามเณรก็มาล้วนแต่สาวกอาหารหันพระพุทธเจ้าหลายองค์ที่ทรงหมุนเวียนเปลี่ยนกันมาเยี่ยมเยือนพระอาจารย์มาน คืนนี้องค์นี้คืนนั้นองค์นั้นเวียนกันทางพระสาวบกของท่านร้อมกันมาโมทนาในพระโอวาที่ประทานให้มาโดยส่วนใหญ่มีใจคาวามว่าสาบเธอพ้นทุกข์น,นั้นจะทุกข์เหมือนลูกท้อที่ถูกทำลายจนพบทางสว่างสวัย เยื่อขาดใจพบชาติแห่งโตนจากเรือนจำแห่งวัดตะวนสิ้นสุดหลุดพ้นห่างไกลอ่านสัตว์ในโลกทั้งหลายล้วนพากันติดใจไม่คิดคว่ายแวกออกมามัวเพิดมัวเพิน ในกิเลสตันหาเหมือนเป็นโรคไม่สนใจยาไม่มารักษาไม่มีวันคลายเหมือนเป็นโรคไม่สนใจยาไม่มารักษาไม่มีวันหายทาของเราถ้าทศเป็นเช่นยาถึงจะดีแล้วมี เมืองทนายแม้ยาจะดีเท่าไรไม่มีช่วยได้ดอกนาพงเวียนวายตายเกิดในพบน้อยใหญ่หนานาไรจุดหมายปลายทางเลยว่ามาสิ้นสุดตรงไหนไม่ว่าสถานอดนร้จะมีเพิ่มอีกเท่เาใดิเลตันหามายในใจคงไม่เหือดหายเพียงแท้นแน่นอน ทอดทอน่นอนทิงทางบันเทานี่แต่นับวันนับเชา้าเหมือนดังไฟแผดเผาเรารุมซุ้มอยู่ตลอดเวลาตายเกิดมีทุกข์ิดมาก็อเป็นแผ่นมันคงแน่นาทั้งขอบวนหัวห่วยวนทุกขทา ใเลตันหาพาลงพาองเรื่อยมาบุราลงอึมงลืมตนแม้นรับทำใส่กระมนบำเพนต้องผล ดดดานลงิิตจจอ,จอ,จอเราตถาคตทราบว่าเธอพ้นโทษจากอนอันตรทุกในที่คุมขันแห่งเรือนจำของวัตฏภุตกึจได้มาเยี่ยมอนุโมทนา สัตว์โลกจำนวนมากไม่ค่อยมีผู้สนใจกับทุกข์ที่เป็นอยู่กับตัวตลอดมาว่าเป็นสิ่งที่ทรมานและเสียดแทงร่างกายจิตใจเพียงใดสัตว์โลกอาภัพเพราะโรคอิเลสตัณหาภายในใจเบียนเบียดเสียดแทงทำให้เป็นทุกข์แบบไม่มีจุดหมายว่าจะหายได้เมื่อใดที่นี่เธอเห็นพระตถาคตอย่างแท้จริงแล้วไม่ใช่หรือพระตถาคตแท้คืออะไร คือความบริสุทธิ์แห่งใจที่เธอเห็นแล้วนั่นแหละที่พระตถาคตมาในร่างนี้มาในร่างแห่งสมมติต่างหาเพราะพระตถาคตและพระอรหันต์อันแท้จริงไม่ใช่ร่างแบบที่มากันนี้นี่เป็นเพียงเรือนร่างของตถาคตโดยทางสมมติต่างหารพระอาจารย์มั่นกราบทูลว่าถ้าพระองค์ทราบพระตถาคตและพระสาวกอรหันต์อันแท้จริงไม่สงสัยที่สงสัยคือ พระองค์ทั้งหลายกับพระสาวกท่านที่เสด็จไปด้วยอนุปาทิเศส,สาริพานไม่มีส่วนสมุิยังเหลืออยู่เลยแล้วเสด็จมาในร่างน,นี้ได้อย่างไรพระพุทธเจ้าตรัสว่าถ้าอีกฝ่ายหนึ่งแม้มีความบริสุทธิ์ทางใจด้วยดีแล้วแต่ยังคลองร่างอันเป็นส่วนสมุิอยู่ฝ่ายอนุปาทิเสสาริพานก็ต้องแสดงสมุติตอบรับกันคือต้องมาในร่างสมุิซึ่งเป็นเครื่องใช้ชั่วคราวได้ ถ้าต่างฝ่ายต่างเป็นอนุปาทิเสสานิพานด้วยกันแล้วไม่มีส่วนสมมุติยังเหลืออยู่ตถาคตก็ไม่มีสมุติอันใดมาแสดงเพื่ออะไรอีกฉะนั้นการมาในร่างสมุตนินี้จึงเพื่อสมมุติเท่านั้นถ้าไม่มีสมมุิสี่อย่างเดียวก็หมดปัญหาพระพุทธเจ้าทั้งหลายทรงทราบเรื่องอดีตอนาคตก็ทรงถือเอานิมิตคือสมมุติอันดั้งเดิมของเรื่องนั้นๆ เป็นเครื่องหมายให้ทราบดังที่เราตถาคตนำสาวกมาเยี่ยมเวลานี้ก็จำต้องมาในรูปลักษณะอันเป็นสมมติดั้งเดิมเพื่อผู้อื่นจะพอมีทางทราบได้ว่าพระพุทธเจ้าพระองค์นั้นนั้นพระอรหันต์องค์นั้นนั้นมีรูปร่างลักษณะอย่างนั้นนั้นถ้าไม่มาในรูปลักษณะนี้แล้วผู้อื่นก็ไม่มีทางทราบได้ผู้ทราบมิมุติอย่งางประจักษ์ใจแล้ว จึงไม่มีทางสงสัยเรื่องวิมุตแสดงตัวออกต่อสมุติในบางคราวที่ควรแก่กรณีและทรงตัวอยู่ตามสภาพเดิมของวิมุตไม่แสดงอาการที่เธอถามรอตถาคตนั้นถามด้วยความสงสัยหรือถามพอเป็นกริยาแห่งการสนทนากันข้าพระองค์ไม่ได้มีความสงสัยทั้งสมุติและวิมุตของพระองค์ทั้งหลายแต่ที่กราบทูลนั้นก็เพื่อถวายความเคารพ ไปตามกีริยาแห่งสมุิเท่านั้นแม้พระองค์กับพระสาวกจะเสด็จมาหรือไม่ก็ไม่ได้สงสัยว่าพระพุทธเจ้าพระธรรมและพระสงฆ์อันแท้จริงมีอยู่ณที่แห่งใดแต่เป็นความเชื่อประจักษ์ใจยอยู่เสมอว่าผู้ใดเห็นธรรมผู้นั้นเห็นเราตถาคตอันแสดงว่าพระพุทธเจ้าพระธรรมและพระสงฆ์มิใช่ธรรมชาติอื่นใดจากที่บริสุทธิ์หมดจดจากสมุิ ในลักษณะเดียวกันกับพระรัตรตไัร,ร,ร,รพระพุทธเจ้าตััสว่าการที่เราจะถาคตถามเธอก็ไม่ได้ถามด้วยความเข้าใจว่าเธอมีความสงสัยแต่ถามเพื่อเป็นสัมโมทนิยธรรมต่อกันเท่านั้น